โอเควันนี้เรามาลองดูปืนใหม่นะครับ ปืนใหม่พอดีเพิ่งได้มา ค่อนข้างจะด่วนๆเลยก็ตามที่เห็นเลยก็คือ CZ TS2 นะครับ งานของ KJ นะครับ ก็จะเป็น ได้ลายเส้นมานั่นแหละ กล่องก็ดูโอเคนะครับฟอนต์อ่ะสวย กล่องก็คล้ายๆเดิมแหละ มีปืนมีแมกกาซีนหนึ่งครับ คู่มือมีนะ แต่ว่า ไม่ได้หยิบมาให้ดู ปืน ใส่ถุงซิปมาอย่างนี้เลย ปืนใส่ถุงซิปมาแบบนี้ แล้วก็มีแมกกาซีนหนึ่งอัน อันนี้เป็น green gas นะครับ มาดูที่ตัวปืนนะครับ ปืนเป็น CZ TS2 ตัว Entry ตัว Entry ก็คือจะเป็นตัวธรรมดา ก็คือตัวเริ่มต้นเลยก็คือจะเป็นตัว grip สีเงินเงินนะครับ แล้วก็มีบอแม็ก ไกตรงนะครับ ส่วน TS2 ตัวอื่นก็จะเป็นRacing Green มาที่เป็นมี grip เขียว แล้วก็ มีพักนิ้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น Deep Bronze Deep Bronze ก็คือ เป็นสี burn bronze ทั้งนั้นก็บอกเลย แล้วก็เป็นตัวเหมือนเป็นตัว flagship เป็นตัวเรือธงของทางตัว TS2 เขานะครับ ก็คือก็จะมีพักนิ้วเหมือนกันแต่คนละองศากับตัว Racing Green แต่ตัวนี้เป็นตัว Entry Entry ไม่มีพักนิ้วนะครับ รูปทรงเนี่ยมันจะคล้ายกับShadow 2 หลายคนก็จะแบบว่า เอ๊ะ มันก็คล้าย Shadow 2 นี่หว่า มันต่างกันตรงไหนบ้าง จริงๆ มันก็มีส่วนต่างอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าลายไอ้พวกลายเส้นหรือลวดลายต่างๆ เนี่ย มันจะคล้ายกับ Shadow 2 เพราะว่า ตัว Shadow 2 เนี่ย ก็พูดง่ายๆว่ามันก็เป็นเหมือนตัว คล้ายๆต้นแบบนั่นแหละ คือจริงๆแล้วในปืนจริงอ่ะมันมี TS1 นะครับ ก็คือเป็นตัว Tactical Sport ก็คือ TS เนี่ยมันย่อมาจาก Tactical Sport เนี่ยตัว grip ก็จะเขียนว่า Tactical grip อีกด้านหนึ่ง ก็จะเขียนว่า Sport ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ประมาณนี้ นะครับ ดูคล้าย Shadow 2 แต่ข้อแตกต่างก็คือจริงๆแล้วมันทำมาเพื่อ เกมกีฬาก็คือยิงปืนรณยุทธ์นะครับ ก็คือเอาไว้ยิงใน division ของ Standard Division ตัวเนี้ยพูดง่ายๆว่าทำมา สุดทางเลยก็คือทำมา ลงกล่องเต็มกล่องเลยพูดง่ายๆนะครับ ซึ่งตัว Shadow 2 เนี่ยเขาทำมาเพื่อเป็นลง production เนาะก็คือลำกล้องมันก็จะสั้นกว่านิดนึง ตัวนี้ ลำกล้องยาวประมาณ 5.3 นะครับ 5.3 นิ้ว นะครับ แล้วก็ ตัว คางปืนจะไม่มีรางติดอุปกรณ์ละ แต่ว่าจะเป็นแบบเหล็กยาวตันๆเลย ขนาดของตัวปืนเนี่ยจะยาวกว่าตัว Shadow 2 เล็กน้อยนะครับ ก็คือ จะยาวปลายๆอ่ะคล้ายๆกับ ยาวพอกับก๊อก34นะก๊อก34เนาะ นี่ ยาวพอๆกัน นะครับ TS2 เนี่ย จะเป็น Single Action นะครับ เป็นซิงเกิลล้วนนะครับ เอาไว้ลง Standard Division ก็คือ ปืนจะต้อง ง้างนก ถึงจะทำการยิงได้ ไม่สามารถที่จะ ยิงแบบ Double Action ได้นะครับ ก็คือเป็น Single Action ล้วนเอาไว้ลง Standard Division เลยนะครับ เป็นไกตรงนะครับ เป็นไกซิงเกิลตรงเลย แล้วก็มีบ่อแม็กนะครับ ศูนย์หน้า เป็น fiber optic สีแดง แต่ว่า fiber optic ของ CZ เนี่ย น่าจะเป็นเกรด BB แหละ เพราะว่ามันไม่สว่างเลย เดี๋ยว หลังจาก รีวิวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนละ แล้วก็ ศูนย์หลังนะครับ เป็นศูนย์หลังปรับได้นะ ก็คือปรับขึ้นลงซ้ายขวา เนี่ยขึ้นลงโดยใช้น็อตนี้ แต่ถ้าเกิดจะปรับซ้ายขวาเนี่ย ต้อง คลายน็อต2ตัวนี้ แล้วก็เคาะเลื่อนเอา เคาะเลื่อนซ้ายขวานะ แต่ถ้าปรับขึ้นลงเนี่ย ให้ปรับที่น็อตตัวใหญ่ตัวนี้ไบ safe นะครับ ด้านซ้ายของปืน จะเป็นใบ safe ตัวใหญ่นะ ตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่ นะ ขึ้น safe ปลด safe ได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็สำหรับพักนิ้วด้วย แต่ว่าด้านขวาจะเป็นเรียบๆนะครับ จะเป็นใบเรียบกับใบใหญ่เนาะ ปุ่มปลดแม็กจะเป็นทรงสูงนะครับ ปุ่มปลดแม็กทรงสูง สามารถ บริหารได้ค่อนข้างง่าย กดได้ง่ายนะครับ นะ กดง่าย โดยที่ไม่ต้องขยับมืออะไรเลยนะครับ จากที่ลองยิงแล้ว recoil ค่อนข้างที่จะ เยอะกว่า ตัว Shadow 2 นิดหน่อย น่าจะเป็นเพราะว่าด้านในนะครับ เดี๋ยวมาแกะด้านในกัน ถ้าสังเกตดีๆ ความหนาของตัวปืนเนี่ยจะหนากว่าตัวShadow 2 เล็กน้อยนะครับ ตัวไกก็โก่งไกจะหนากว่า Shadow 2 เล็กน้อย ถ้าจะไปใส่ซอง IPSC หรืออะไรพวกนี้อาจจะ มีฝืดบ้าง ถ้าเกิดจะใช้ซองของตัว Shadow 2 นะ อันนี้ จะ IPSC Shop เขาทักมาเหมือนกันนะ เขาให้ข้อมูลมาอย่างนี้ด้วย ขอตินิดนึงก็คือ ตัวปืนเนี่ย เป็นเหมือนอบพ่นมา แล้วสี ด้านในมันไม่ถึงเห็นไหม ก็คือไม่รู้ว่าสีจะลอกเมื่อไหร่ เพราะว่างานสีของตัว CZ เนี่ยเขาไม่ค่อยจะ ดีเท่าไหร่อยู่ละอ่ะก็ลองดูว่าตัวเนี้ยสีจะลอกเมื่อไหร่ แต่ไม่เป็นไร เรามี หลายๆเจ้าเขาทำสีนะครับ อย่าง สยามซิลิโคนอะไรเงี้ยก็ไปส่งทำสีได้นะ ต้องพูดว่าความช่วยของ KJ ทำ CZ Shadow 2 แล้วก็มาทำ TS2 เนี่ยเขาใช้ part เกือบทั้งหมดของ Shadow 2 เนี่ยเอามาใส่ หมายความว่า ใช้นกสับของ Shadow 2 ได้ ใช้สะพานไก Shadow 2 ได้ แล้วก็ใช้ชุดลั่นไกเนี่ย ตรงเนี้ยของ Shadow 2 ได้ แล้วก็นกสับเขาให้มาเป็น steel เนาะแล้วก็พวก sear พวก disconnector อะไรพวกเนี้ยก็ให้มาเป็นเหล็กนะครับ ให้มาเป็น steel หมดเลย ดี อันนี้ดีดีมาก นะครับ แต่ว่าสะพานไกก็ยังเป็นโลหะเหมือนเดิม นะครับ ตัวสูบโครงสูบด้วย โครงสูบก็เป็น แบบเดียวกับ Shadow 2 เลย ก็คือ อะไรแบบเดียวกันเลย เหมือนกันเป๊ะ และที่ช่วยมากที่สุดก็คือ เขาใช้ Mag Shadow 2 นะครับ ในการเอามาใช้กับ TS2 ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็นปืนจริงเนี่ย Mag ของ TS2 เนี่ยมันจะใหญ่กว่า ตระกูล Shadow แล้วก็จะใช้แทนกันไม่ได้นะครับ แต่ว่าใน BB เนี่ยเขาใช้ โมเดลกันเลยพูดง่ายๆ แต่ในความช่วยมันก็มีความดีก็คือ คุณไม่ต้องไปหาซื้อแม็กใหม่ ถ้าคุณมี Shadow อยู่แล้ว คุณก็ใช้แม็กของ Shadow นั่นแหละ มาใส่เจ้า TS2 ได้เลยนะครับ แล้วก็ข้อดีในความช่วยที่บอกก็คือ พวกอะไหล่พวกเนี้ย Shadow มีเต็มเลยตามตลาด เราสามารถไปหาอะไหล่ของ ทั้งชุดสูบชุด นกสับนู่นนี่นั่น เอามาใส่ ตัว TS2 ได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปรอเขาผลิตมาใหม่ อันนี้คือ ความดีในความช่วย อ่ะมาดูกันนะครับ เวลาจะถอดไอตัว guide rod เนี่ย พยายามดันแล้วบิด บิดไปสักทางหนึ่งบิดลำกล้องไปสักทางหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆ บิดถอดมา มันจะถอดง่ายนะครับ แล้วก็อันนี้คือไฮไลท์เลยที่โคตรเซอร์ไพรส์สำหรับผมเลยนะ ก็คือเห็นลำกล้องไหม เป็นท่อ fix นะครับTS2 ให้ท่อ fix มา ก็คือก็ว่าแล้วว่าทำไมตอนขึ้นลำเนี่ย ลำกล้องมันไม่ถอยมาทำไมลำกล้องมันถึงนิ่งจัง พอแกะมาดูปุ๊บอ๋อถึงบางอ้อครับ ให้เป็นท่อ fix มาเลย หมายความว่าความแม่นยำเนี่ย มันจะดีมากๆ ซึ่ง ก่อนจะอัดคลิปไปแอบลองมาละ แม่นสุดๆ ประกอบใส่ไป ที่บอกเมื่อกี้ก็คือ พอเป็นท่อ fix ปุ๊บ เห็นไหมครับว่าลำกล้องเวลาสไลด์มันถอยมาสุดเนี่ยลำกล้องมันไม่ถอยตามนะครับ ตอนแรกก็งง เอ๊ะทำไมลำกล้องไม่ถอยตามวะ เพราะจริงๆ เวลาขัดกรแล้วเนี่ยลำกล้องมันต้องลดตัวแล้วถอยตามถูกไหม แต่พอมาแกะดู อ๋อ มันเป็นท่อ fix ก็เลยแบบ อ๋อ โอเค ดีมากนะครับ ไกปืนเป็นไกซิงเกิลล้วน พอเป็นไกซิงเกิลล้วนแล้วเนี่ย หมายความว่าตัวไกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหนี่ยวง่าย เนี่ยกดกึก ลั่นเลย แล้วก็ ตัวไกมี trigger stop นะครับ ก็คือเป็น น็อตตัวหนอนเอาไว้ให้เราตั้งเพื่อที่จะเซตให้มันยันโครงปืน ซึ่งยันโครงปืนหมายความว่า trigger stop ก็คือพอเราเหนี่ยวไปแล้วเนี่ย พอมันลั่น แล้วมันจะไม่ถลำไปต่อ ก็คือไกมันจะหยุดเลย อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับนักกีฬานะครับว่าจะตั้ง trigger stop ไว้มากน้อยแค่ไหนเนาะ แล้วก็มีตัวตั้งระยะไกลอยู่ด้านหน้าด้วย ตัวตั้งระยะไกล1ตัว trigger stop 1ตัวนะครับ ก็คือตัวตั้งระยะไกลนี่คือจะ ให้ มันมีระยะให้ตัวมากแค่ไหน บางคนก็ชอบแบบตึงๆเลย กดปุ๊บลั่นปั๊บอะไรเงี้ย แต่ผมจะตั้งให้แบบ มีระยะกดเล็กน้อย ให้พอรู้สึก ซึ่งจริงๆน้ำหนักไกหรือ feeling ของการลั่นไกเนี่ย ตัว TS2 ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ magazine พอใช้ ของ Shadow 2 แล้วเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวบวก 2 ของ Shadow 2 เนาะ พอใส่ไปแล้วเนี่ย มันก็จะลักษณะแบบนี้ ซึ่งใน Action Air เนี่ย หรือกีฬา IPSC Action Air เนี่ย เวลาตรวจปืน ถอด magazine ตรวจปืนเปล่าลงกล่องนะครับ ซึ่งมันจะพอดีเลย มันจะพอดีเป๊ะ แต่เวลา ตรวจ magazine จะต้องเสียบ magazine แล้วก็ ดูว่า มันเลยออกมาจากจุดท้ายที่สุดของด้ามปืน มาแค่ไหน ซึ่งตามกฎก็คือไม่เกิน 20 มม นะครับ ตัวนี้ ผ่านแน่นอน เพราะว่าลองวัดแล้วก็คือไม่เกิน 20 มม แน่นอน ไม่เกิน 2 เซนแน่นอนนะครับ พูดง่ายๆว่า ปืนจริง ทำ TS2 มาเพื่อที่จะลง Standard Division แบบไหน BB ก็ทำมาเพื่อที่จะให้ลง Standard Division ได้เป๊ะๆแบบนั้นเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจถ้าใครจะเอามาเล่นกีฬาหรือจะเอามายิงเล่นเนี่ย ก็ พูดได้เลยว่า น่าซื้อเก็บมากๆนะครับ ตัวนี้ เจ๋งมากๆ